ສະບາຍດີ
สบายดี
วันนี้มาพบกับแพงแล้วก็
อาทิตย์นั่นเองเนาะ
ซึ่งเฮาอยู่ที่ร้านอาหาร
เรือวังโดมสาขาดอนป่าไม้นั่นเองเนาะ
แต่รู้สึกว่าตอนนี้อากาศเริ่มร้อนละ
อืมเริ่มฮ้อนแล้วรู้สึกว่าหิวข้าวเด้
แม่น
กินข้าวมาละ
ยังเถื่อ
ยังอ่าสั้นถือว่าวันนี้ถือโอกาสกินข้าวก่อนดีกว่าเนาะ
อ่า โอเค เดี๋ยวพากันเข้าไปในห้างเลยเนาะ
และตอนนี้พวกเราก็พร้อมแล้วที่จะจัดการอาหารทั้งโต๊ะมาทางร้านอาหารก็ได้เก็บเมนูสุดพิเศษให้เราเนาะ
อืม
เป็นตาแซ่บบ่แต่ละอย่างนะเพราะว่าจะเป็นอันนี้เป็นพิซซ่าเรือวังโดม
แต่กิน
จะเป็นพิซซ่าสุดพิเศษของทางร้านเรือวังโดมเหมือนเลยเนาะ
บุ๊บแตกต่างจากร้านอื่นเลยเลย
คือว่าเท่าที่อาทิตย์กินมาตลอดเนี่ยเพราะว่าจะเป็นแป้งก็เป็นสูตรแบบ homemade เลย แล้วก็ตัวซอสก็เป็นของทางห้างเนาะแล้วตัว
original original
original แบบฝรั่งฝรั่งแท้มาเฮ็ดเลยว่าซั่น
อ่า
อ่าตัวนี้ก็เป็นอ่าสปาเกตตี้โบโลเนส
อืม
ซึ่งเป็นเมนูของแบบทางฝรั่งเศสแบบ original คือกันเนาะ และตัวนี้ก็เป็นซุปครีมซุปไก่แล้วก็มีสลัดอ่าเรือวังโดมของอิตาเลียนอืมรู้สึกว่าท้องเริ่มห้องละ
มาพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมเลยเกิดมาอ่ะให้ไปเลย
ใจ บ่ถนัดเลย
การที่จะกินแบบฝรั่งเขาเจ้ากินแบบ
ต้องกิน
เลยเนาะ แซ่บรู้สึกว่าตากล้องเริ่มเริ่มอยากกินน้ำลายแล้วกินน้ำลายท่า อดใจท่าเนาะอืม แซ่บ แซ่บอยู่เพราะว่าแป้งจะบางกรอบ
แม่น
กรอบกรอบ มันคือที่แบบ รู้สึกว่า แตกต่างจากร้านอื่นเวลาเราไปกินแบบ
หอมหอมเครื่องเทศ
หอมหอม อืม ใจเย็นๆตากล้องใจเย็นๆ เออ แล้วโจต่อไปเนาะตัวนี้ก็จะเป็นสปาเกตตีโบโลเนส รู้สึกว่าเคยเบิ่งการ์ตูนแบบฝรั่งบ่ที่แบบ เป็นตัวแมวนะหมาเออหมาหมาหมาที่แบบกินคนละส่วนกันดู
อ๋อ
อ่า มันมีโรแมนติกแบบ
แล้ว
อย่าคือ
แล้ว <laughs> แล้ว
อย่าหวังที่ว่าสองคนที่สั่งโมเมนต์แบบดูดเส้นคนละส่วนกันบ่เด้อ เราขึ้น เนาะ
แม่น นี่
อืม รู้สึกว่า เส้นมันสุกแบบ al dente แบบฝรั่งเลย
แม่นบ่ ผมไปลองแต่แป๊บนึงแป๊บนึงทานแป๊บนึง
อืม
อืม
เนาะมันจะเป็นจังไง
มัน texture มันแตกต่างจากร้านอื่น แบบว่าเส้นมันจะนุ่มแล้วก็บ่ขาดแบบยุ่ยๆคือร้านอื่นทั่วไป
อ่าฮะแม่นแล้วก็ตัวซอสก็เป็นสูตรของทางห้างเลยรู้สึกว่าฮู้ฮู้ฮู้ดีปันมาเปิดห้างเองมาแซ่บเนาะมีกาพิซซ่าเออสลัด
อ่าเดี๋ยวสลัดเดี๋ยวตักให้เอาขนมปังบ่
อ้าวข้าวจีตัวอันนี้เป็นข้าวจีกระเทียม
เอาครับ
ข้าวจีกระเทียมกรุบกรอบรู้สึกว่ากรุบกรอบแซ่บ
เอาสองอันเลยซั่น
ทีมงานทีมงานอย่าพากินน้ำลายอืม
น่าจะลองชิมเป็นอะไร
สลัดก็จะเป็นสลัดที่แบบทางห้างแบบเป็นออร์แกนิกนะประมาณว่ามันปรุงขึ้นมาแล้วตัดเอาทันทีเลย
ปลูกเองบ่ร้านปลูกเอง
บอซื้อเอา
อ๋อ อ๋อ
ก็สิว่าบอกแบบเป็นสดแท้ๆเพราะว่าเห็นทางห้างบอกมาว่าแบบซื้อใหม่ทุกมื้อเป็นผักที่สดเป็นออร์แกนิกแท้ๆเลยที่แบบบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะ
สำหรับคนที่ฮักสุขภาพเนาะ
อืม
ต้องบ่พลาดเมนูนี้
อืมแล้วยังรู้สึกว่าซอสโตโตตัวน้ำสลัดก็เป็นสูตรเฉพาะของทางห้างมันจะมีความแบบกลิ่นหอมๆนะหอมยังวะหอมมัสตาร์ดอืมพิเศษรู้สึกว่า
ปกติก็บ่ค่อยกินผักแต่รู้สึกว่าโอเคกินได้สำหรับคนที่บ่มักกินผักลองเบิ่งลองเบิ่งโอเคเลย
แซ่บแล้วก็ต่อตัวไปที่พลาดบ่ได้ซึ่งว่าเป็น appetizer
อ่า
จริงๆเราควรกินเริ่มกินจากตัวซุปตัวนี้ก่อน
เอ้าก็คือว่าพากินพิซซ่าก่อนซั่น
เห็นเห็นเห็นแพงจ้องพิซซ่ามาแต่โดนตั้งแต่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่พนักงานมาวางจานแล้วจ้องพิซซ่าเอออันนี้ต้องแม่นแหละต้องได้แหละเออก็เลยเอาใจมาซะตัวนี้เป็นซุปเป็นครีมซุปเห็ดอืมอืม
แม่นแม่นแม่น กินกับขนมปัง
แม่นแม่นกินกับข้าวจี่กรอบ
อืม
รู้สึกว่าละมุน
แม่นละมุนแบบแม่นบ่อ่าบอกบ่ถือคือกันเพราะว่าบ่บ่ค่อยได้กินอาหารแบบนี้เนาะ
อืม
ส่วนหลายก็กินไก่ตำบักหุ่ง
กินกับตำบักหุ่งแซ่บ โดยตัวนี้รู้สึกว่าเวลากินเข้าไปมันจะละมุนแล้วก็ยำได้เห็ดเป็นครีมซุปเห็ดที่แบบมันเข้มข้นนะ
เออมันละมุนลิ้นนั่นแหละเออ
ละมุนลิ้นแล้วยำเข้าไปมันกรึบกรึบเห็ดเนี่ยรู้สึกว่าแซ่บหลายแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเห็นแพงจองพิซซ่าหลาย <laughs> สงสัยมักเมนูใดสุดอยู่ในนี้
ก็น่าจะเป็นพิซซ่านั่นแหละ คือที่พูดแหละ
เออฮู้บ่
<laughs> ว่ามาตั้งแต่เข้ามาก็คือจ้องแต่พิซซ่าอย่างเดียว
แม่นเพราะว่ามันมีความแตกต่างจากร้านอื่นนอกจากที่แบบเป็นสูตรเฉพาะของทางห้างแล้วมันยังแบบอบจากเตาแบบเตาเป็นเตาหินนะเตาถ่าน
อ๋อ
เตาหินแบบอยู่ห้างอื่นบ่ค่อยมีเป็นสูตรเฉพาะทางห้างอ่ามันก็เลยเฮ็ดให้พิซซ่ามีความกลิ่นหอมของ
แม่นแม่นแม่น อืม
ของไม้ไม้ไม้หอม
อ่า
แล้วก็เป็นเครื่องเทศอีกเนาะเนี่ยตอนนี้ก็ต้องกินมาอีกแล้ว
ซึ่งตอนนี้กะขอตัวรับประทานอาหารก่อน
แม่น
แล้วก็จะลากันไปเนาะก็สามารถติดตามได้พวกพวกเราได้ที่ช่องทาง
แม่น
Facebook ส่วนตัวแล้วก็ IG
แล้วก็
แล้วก็
อย่าลืม
อีกสองช่องทาง
แม่นอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆแล้วก็วิดีโอดีๆจากทางพวกเราเนาะเพราะว่าพวกเราก็ยังสิมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆให้แฟนๆได้ติดตามกันเนาะ
โดยแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์แฟนเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube ตามนี้เลย เดี๋ยวที่ขึ้นให้อยู่ข้างล่างข้างลุ่ม
พบกันใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้พวกเราทั้งสองขอลากันไปก่อนบ๊ายบาย
นี่